พี่เจโปพี่เจโปวันนี้เด็กๆไปหาหมอมาเด็กๆปวดท้องเวียนหัวตัวร้อนนอนไม่หลับกระสายกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยมอยเจอไรเซอร์มาไม่ปกติ
มึงจะตลกไปแล้วเป็นไงเจอหมอไหม
เจอสิพี่เจโปหมอก็ตรวจให้เด็กๆแล้วก็ให้ยามากินด้วย
แล้วเป็นไงหมอบอกว่าเองเป็นอะไร
หมอบอกเด็กเป็นหมา
อ้าว
หมอแม่งโคตรอินดี้เลยสัส
เนอะน้องพี่เจโปเนอะ
แล้วเขาให้ยาอะไรมึงมาอะไรสัตว์ยาแก้หมาหรือไงเหี้ย น้องเด็กน้องเด็กรู้ไหมอะไรเอ่ยอยู่ใต้หว่างขาราคาเป็นหมื่น
เด็กๆรู้เด็กๆรู้มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
ผิด
เอาทำไมผิดอ่ะพี่เจโปมอเตอร์ไซค์ก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เว้ย
ไม่ใช่เว้ยมีเพื่อนตอบได้ไหมวะ
อืมใช่หำไหมเพื่อน
มึงแม่งโคตรฉลาดเลยสัส
พี่เจโปพี่เจโปทำไมพี่เจโปไม่ยอมอาบน้ำ
เลียๆเอาก็พอแล้วเว้ยอาบทำไมอะน้ำ
แต่เด็กๆชอบอาบน้ำอ่ะ
กูได้ถามมึงไหมเนี่ย
พี่เจโปไม่อาบน้ำพี่เจโปก็สกปรกก็ดี
มึงนี่สกปรกมึงก็เลยต้องอาบน้ำกูสะอาดกูก็เลยไม่อาบไอ้สัส
เพื่อน
ไอ้สัส
เพื่อนตกลง200เพื่อนมีไหมเนี่ย
นี่มึงยังไม่เลิกขออีกเหรอเนี่ยขออยู่นั่นแหละ200
เราไม่สบายนะเพื่อนเอาไปซื้อยา
ฮะยาหรือย่านะ
ยาหรือย่านะ
หญ้าเพื่อนถามน้องเด็กได้นะเวลาหมาไม่สบายหมาต้องกินหญ้านะเพื่อน
ใช่ใช่แต่ไม่ต้องซื้อนะยาหน้าบ้านก็มีอ่ะ
เออแมวก็กินเว้ยกูไม่เห็นต้องซื้อเหมือนกันเลย
พวกนายแม่งไม่เข้าใจเราอ่ะ หญ้าคนละเกตกันนะ
ย่าคนละเกตมึงอย่ามาหลอกกูแล้วหมอเหี้ยแล้วขับเวฟมาส่งย่ากูไม่ได้โง่นะไอ้สัส
พี่เจโปพี่เจโปแมวสองตัวมีกี่ขา
8 ขาไง
แล้วแมวสี่ขามีกี่ตัว
ก็1 ตัวไง
ผิดผิด
อ่ะแล้วมีกี่ตัว
แมวสี่ขาก็มีทุกตัวนั่นแหละ
ไม่โปมีหกขาโปแม่งมีหกขา
หลอนเหี้ยอะไรเนี่ยไป